สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ พา เอฟ ซี นะครับแฟนๆช่องนะครับขุมทรัพย์พญานาคผมแอดมินทิศพันธ์นะครับแอดมินทิศพันธ์จะพาคุณผู้ชมมาที่ ต้นพอกนะครับต้นพอกพีระล่มนะครับมาติดตามเลขความฝันของป้าจันนะครับความฝันแล้วก็ ป้าจันนี่ถูกเลขมาหลายงวดแล้วนะครับแล้วก็ความฝันของป้าจันนะครับว่าฝันได้ตัวไหนบ้างนะครับ ตอนนี้นะป้าจันก็กำลัง ทำพิธีไหว้ ต้นพอกด้วยนะครับศาลต้นพอกนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปถามความฝันนะครับ กุมารต้นพอกนะครับที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าป้าจันนี่สัมผัสได้นะครับที่นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับเห็นน้ำแดงไม่ได้ก็ต้องเอามาถวายกุมารนะครับ นะครับเอสก็ได้ซื้อนะครับน้ำแดงน้ำมาที่นี่ด้วยนะครับก็เลยมา ถามป้าจันนะครับมาดูว่าป้าจันจะได้เป็นเลขตัวไหนอะไรยังไงนะครับเลขความฝันและก็เลข ที่เข้าทรงได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกับป้าจันนะครับว่าป้าจันได้เลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทักทายป้าจัน ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดแชร์คนละแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอสด้วยนะครับสาธุสาธุนะครับสวัสดีครับป้าจันครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยกำลังทำอะไรเนี่ย
จุดทูป
จุดธูปโอ้ยลมแรงมากเลยลมแรงจริงๆนะฮะ
แต่บน
จุดธูปโอ้จุดยังได้เนาะลมแรงมากเลยเนาะ อาจารย์นี่สาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมนะครับป้าจันนะครับผู้มีเส้นนะครับผู้มีเส้นได้เอาเรามาถวายครับป้าจันวันนี้
เอาขนมกับน้ำแดงน้ำเปล่าน้ำส้มแล้วก็น้ำนม
น้ำน้ำนมเนาะมาถวายป้าจันปกติป้าจันมาถวายประจำไหมตรงนี้
จ้ะ มาประจำ
มาประจำ
จ้ะ
อืม มีความคุ้นเคย ต้นโพกนี่ให้โชคบ่อยไหมครับที่
ไม่ค่อยให้โชคแต่เพิ่งเห็น วันวันพระวันนั้นแหละเห็นอีก
เห็นต้นเห็นอีกเห็นเป็นตัวไหนป้าจันเห็นตัวไหนที่นี่
จ้ะ เห็นนี่อยู่ในนี่
อ๋อ
ข้างบน
อาป้าจันเขียนให้หน่อยได้ไหม
เห็นจ้ะ
อ่าเห็นอยู่ในนี้นะครับเราเล่าความฝันของป้าจันก่อนป้าจันฝันว่าไงนะครับเดี๋ยวเล่าความฝันก่อนนะครับ
ฝันว่าเขาให้เลขมาเอามาให้เนี่ย
มาให้เลข
จ้ะ
ที่ต้นพอกป่ะนี่
นี่ต้นเพาะข้างบน
อืมต้นพอกคือตัวอะไรป้าจันเนี่ยเดี๋ยว
ต้นเพาะห้าสองห้า
ห้าสองห้า
อันนี้ กุมารเอารถ เขามาเอารถมาถวายเลยมันให้ซื้อตามรถเล็กนี้
โอ้ฝัน
เลขรถ
ฝันว่าเขาเอารถมาให้ในคันไหนครับ
หนูอยู่ในบ้านเอาไว้นี้ไม่ได้มันหายอีก้
อาจารย์ โอ
ไว้ในบ้าน
คือ กุมารที่บ้าน
จ้ะมันนี่แหละ
อืมใคร
จะอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านเอาไว้นี่ไม่ได้หาย
หาย
อืม
คนขโมยไป
คนขโมยไป
จ้ะ
เอ๊ะใครเนาะขโมยรถ
บ้านเดียวกันแหละ
<laughs> รถ เอารถกุมารอ๋อเด็กเล็กเด็กน้อยเนาะก็เอาไปเล่น
คนเยอะ ไม่ใช่เด็กน้อยคนแก่
คนแก่
รู้จัก
เอาไปทำอะไรกันนะ
รู้จักชื่อเอาไปให้ร้านเขาเล่น
อ๋อแบบนี้ก็มีด้วยเนาะอืมไม่เป็นไร
รู้จักชื่อด้วย นามสกุลก็อยากรู้อีกแต่ไม่พูด
อ๋อ ครับไม่เป็นไรครับอ่า
จ้ะ
อืมเอาเรื่องของความฝันของ
<laughs> จ้ะ
พระจันทร์ <laughs> พระจันทร์ฝันว่าไงนะที่ที่ที่ฝันเนี่ยได้เลขต่องวดงวดก่อนอ่ะได้เลขตัวไหนได้
ไม่ได้ฝันเขาไปบอกเลย
ไปบอกเลย
บอกบอกว่าซื้อตามรถเด้อ
ซื้อตามรถเลขรถอะไรนะพระจันทร์เดี๋ยวดูชัดๆนะ
นี่เหล็กรถ เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์อันนี้ด้วย
ครับคุณ เก้าศูนย์ศูนย์
เก้า จ้ะเก้าเก้าศูนย์
อืมเก้าศูนย์เลขเก้าอาจจะเป็นหกก็ได้เนาะ
จ้ะ
อาจจะเป็นเลขหกก็ได้
อันนี้เลขจอมเมตะเคียนที่จอมปลวก
เจ้าแม่ตะเคียนที่จอมปลวกที่ไหนครับอาจารย์
นู่นน่ะข้างหลังนู่นน่ะ
โอ้มีเจ้าแม่ตะเคียนจอมปลวกด้วยที่นี่
จ้ะ
อืม
เขาขึ้นมาใหม่ก็เลยเห็นเลขเป็นหนึ่งสาม
เห็นเลข อืมเนี่ยครับคุณผู้ชมนะครับ
มามาหรือไม่มาก็
เป็นแนวทางเนาะ
อย่าโกรธเลยจ้า
เป็นแนวทาง
อย่าโกรธนะ
ครับอยากโปรดอาจารย์เด้อนะครับเป็นแนวทางเพราะว่า
อันนี้ออกแล้วที่ เล่นครูวันนั้นเหตุ
โอ้ที่เล่นครูวันที่
วันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เข้าทรง
เข้าส่งจ้ะเข้าส่งที่ยี่สิบเก้า
อืม ออกแล้ว
ออกแล้วเขาบอกว่าสองแปด หรือ เก้าสองสักเก้าสองยัง
ยังไม่ออก
ไม่ออก
ได้ฝันไหมตอนเล่นครูแล้วนี่ได้ฝันพระอาจารย์ได้ฝันอีกไหม
ฝัน
ฝันว่าเราความฝันให้ฟังหน่อย
เขาดีใจมาก
เขาดีใจ
จ้ะเขาอยากเล่นที่บ้าน
อยากเล่นที่บ้าน
จ้ะถ้าให้ถูกเลขนี้ กับเลขนี้ จะเล่นที่บ้านประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นห้าหมื่นคอยจะพอจ้ะ
โอ้ สี่หมื่นห้าหมื่น โอ้เขาอยากให้เล่นที่บ้าน
เล่นที่บ้านกับคนดูดูคนออก
อืม
เหลือนิดเดียวจะได้เล่นที่บ้าน
แต่ว่าคือไม่เข้าไม่หมด
เขาไม่หมด
ก็เลยได้ไม่พอเล่นที่บ้าน
เขาไม่หมด
อ๋อเป็นศาลอะไรที่อยู่ที่บ้านครับศาลศาล
สารนั้นก็มานี่แหละ
โอศาลกุมารกุมารที่กุมารอะไรนะ
ร่างอยู่องค์ร่างอยู่ที่นู่นสององค์
อ๋อร่างอยู่ทั้งสององค์
กับพญานาคองค์หนึ่ง
กับพญานาคองค์หนึ่งอ๋อ
มีมีมีรำพญานาคจริงๆไม่ได้พูดโกหกมีที่บ้านจริงๆ
อืม
ไม่กล้าโชว์
อ๋อมีพญานาคจริงอยู่ที่บ้าน
มี
อืมครับ ก็ ได้อธิษฐานไหมพระจันทร์อยากได้อะไรให้ พญานาคช่วยให้กุมารช่วย ได้ได้อธิษฐานทุกวันไหม
อธิษฐานทุกวันจะให้ โชคลาภออกจะถูกหมดนี้สามตัวจะได้เล่นที่บ้าน
อ๋อ
ภาวนาอย่างนี้แหละทุกวัน เมื่อกี้ยังบอกว่าอยากถ้าอยากเล่นภูอีก อยากรำอีกก็ให้แม่ถูกอีก
อืมให้แม่ถูกอีก
ได้ถูกสามตัวเลยจะได้เล่นที่ให้ที่บ้านเอาเต็มที่เลย
อืม อยากจะฝาก เอฟ ซี ที่ชมอยู่นะครับ
จ้ะ
พระจันทร์อยากให้เลขตัวไหนเน้นๆหน่อย เขียนให้หน่อย พระจันทร์ชอบตัวไหนที่สุดอ่ะวงกลมตัวตัว
จบเลขนี้
อะไรฮะเลข
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
จ้ะ อันนี้
เก้าเก้าศูนย์สามตัวนะ
สามตัว
อ๋อเก้าเก้าศูนย์ เลขกุมารครับเลขนี้เก้าเก้าศูนย์เนี่ย
จ้ะ ไม่กุมาร
ครับแคปหน้าจอเด้อคุณผู้ชมนะเลขกุมารนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ฝันอีกนะครับ
วันว่าให้ซื้อตามรถแกเลขรถแก
ฝันว่าให้ซื้อตามรถ
รถนี้เลขรถ
อืมให้ซื้อตามเลขรถ
อันนี้เลขที่ต้นโพกเห็นเห็นที่ต้นโพก
อันนี้เป็นที่ต้นพอก
จ้ะ
อืม พระจันทร์พาไปดูไหมยังอยู่ไหมหายหรือยังฮะตอนนี้
หายแล้วเขาใส่แป้งทับ
ใส่แป้งทับแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
อืมไม่ทันแล้ว
มองดูเมื่อวานไม่เห็นเขามี
ไม่เห็นอันนี้เห็นตอนวันพระใช่ไหม
เห็นวันพระ
เห็นตอนวันพระ
จ้ะ
ครับนี่ครับอาจารย์ครับ ไปเลขเข้าทรง สะเอเลขเข้าทรงกุมารเขาจะให้กี่งวดนะอาจารย์ที่เขาบอก อืม
นี่แหละเพิ่งเพิ่งให้
เพิ่งให้แต่เขาบอกว่าจะให้กี่งวด เขาไม่ได้บอกอ่ากุมารไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก เพราะแกโกรธยังไม่หายที่ไหน
อืม โกรธเรื่องอะไรครับ
แล้วหายเขาไปรถแกไป
ขโมยรถแกไป
เขายังไม่พอใจหรอกยังเอารถมาให้ยังไม่ครบเลยอีกสองคัน
อ๋อคือซื้อรถมากี่กี่คัน
คืออีกสองคัน เขาซื้อมาให้สามคัน
แต่หายไปสอง
หายไปทั้งหมดเลย
หายไปทั้งหมดแต่เอามาอันหนึ่งแล้ว
เขามีมีคน ผู้ดีเขาซื้อ มาให้น่ะ
มาให้ในรถแบบไหนพระอาจารย์เขาดูเลยนะ
รถกระบะใหญ่นู้นอยู่บ้าน
รถ อ๋ออยู่ที่บ้านหมดเลย
มาได้เอาบอกแม่อย่าอย่ามาเอาไว้ที่ ต้นโพกเด้อเอาไว้ที่บ้านเลย
อ๋อฝันบอกเขาไว้ที่บ้าน
มาบอกจริงๆมาบอกหลับหรือเหมือนไม่หลับหลับตื่นๆอย่างนี้แหละมาบอกเลย
อ๋อ เขาบอกว่า
ก็เลยไว้ไว้ที่บ้าน
เอาไว้ที่บ้าน
จ้ะ
ไม่ต้องเอาไว้ที่นี่เอาไว้ที่นี่หาย
หายอีก
หายอีก อืมคนที่เอาไปก็ไม่กลัวกุมารเลยนะ
เขาไม่กลัวแต่ไม่ไม่กลัวจริงแต่เขาทำทำโทษ ล้านแกแล้วนะแต่ไม่พูด
อืม อืม แต่ก็ไม่เป็นไรก็เอามาคืนก็ดีเพราะของสิ่งเหล่านี้นะเงินก็ซื้อเอาดีกว่าเนาะ
เขาไม่พูดหรอก
ของของอ่าเขาเรียกว่าของที่เขามองไม่เห็นเนาะเขาก็มีเจ้าของ
เขายัง
ถ้าเราไปแล้วก็บางทีลูกหลานไม่สบายอืม
เขาโกรธยังไม่หายที่ไหนเขายังโกรธ
ลูกหลานไม่สบายนะครับก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
มากเลย จ้ะ จ้ะ
จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าบางเรื่องเรามองไม่เห็น
จ้ะ
นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแต่งวดนี้ถูกนะครับที่ป้าจันให้ก็เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะจะซื้อให้ ให้กุมารบอกเน้นๆนะป้าจันวงกลมอีกรอบสิเน้นๆหน่อยเลขกุมาร ถ้าจะได้รถให้ออกตัวนี้
เลขในเลขรถ อันนี้เขาซื้อให้ซื้ออันนี้อันนี้เลขรถ
อืม อืม เลขรถ
เลขรถแก
อืม เลขรถเลขอะไรป้าจันนะตัวเล็กมากเลย
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์โอ้ศูนย์ศูนย์
กับ เก้าเก้าศูนย์
เลขศูนย์ไม่มาเยอะเลยเนาะเลขเก้าเลขหกเนาะมันก็มีไม่กี่ตัว อืม ป้าจันมั่นใจตัวไหนมั่นใจต้นพ่อหรือมั่นใจเลขกุมาร
มันใจบอกไม่ถูกมันทั้งหมดเลยนี่
ทั้งหมดเลย มันมีกี่มีกี่มีกี่ตัวนะทั้งหมดเยอะเนี่ย
ทั้งหมดทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหาเอง
ห้าเองห้าชุด
ห้าชุด
โอ้กลับไปกลับมาก็เยอะเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
อ๋อห้าชุดในเลขของป้าจันไม่ว่าจะเข้าทรงที่บ้าน ที่บ้านพญานาคของพญานาคมีเลขไหมป้าจันครับให้ยัง ปู่ยังให้ของปู่อะไรนะพญานาค
ไม่มี เป็นผู้หญิงนะ
อ๋อแม่ย่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะไม่ได้เห็นเนาะ
ไม่รู้
องค์ใหญ่ขนาดไหน
โอเคนี้เองแต่
องค์เล็กๆอืมองค์เล็ก
เวลาเขาให้ให้เห็นเขาก็เห็นตัวใหญ่ลงมาจากบ้าน
ๆลงมาจากบ้าน
คนอื่นเขาเห็นแต่
อืม
ตามตรงติด ตัวจริงๆอ่ะตัวแท้น่ะยังไม่เห็นที่ไหน
อืมเจ้าของยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
เห็นแต่คนอื่น
ฟันเห็นเหมือนอากุมารพาพาไป
อืม
เห็นจริงๆ
ชื่อกุมารอะไรนะป้าจันกุมารนี่ชื่อกุมารอะไรนะ
อันนี้กุมารสมชายอาจจะอยู่ที่บ้านสมสมจิต
อ๋อนี่สมชาย
จ้ะ
กุมารสมชายถนนสมจิต
จ้ะ
อ๋อ ก็ได้เลขได้ ได้ดังสมใจปรารถนาเลยเนาะ
จ้ะ
กุมารสมใจกุมารสมจิต อ๋อ คิดว่าจะเอาไว้ที่นู่นทั้งหมดบ่
จะมาเนี่ยจะมา อยู่บนให้ไปอยู่ที่บ้านทั้งหมดก็เลยยังยังไงเนาะ
อืม ก็ไว้ที่นี่ก็กลัวจะหายเนาะรถหายอะไรของใช้ก็หาย
จะ
อืม
บอกตามตรงนะเนี่ยถ้าบอกจะเอาไว้ไว้ที่บ้านทั้งหมดตรงนี้แบบไม่มีวันได้เลขหรอก
อ๋อก็คือไม่มีวันได้เลข
จ้ะ
ที่เขาได้เลขจากกุมารเนี่ยเนาะส่วนมาก
จ้ะ
กุมารมีหลาย ตนเนาะ ดูเมื่อกี้เหมือนกับพยักหน้าใส่ โอ้ ลูก
อย่างน่าใส่
อืม พยักหน้าจริง
โดนแล้วโดนแล้ว
อืม มันพยักหน้าใส่บอกเลขจริงๆเนาะสงสัยจะให้เลขแล้ว ให้โชคจริงๆนะ เอาของมาถวายเด้อมีน้ำนม มีน้ำมีเครื่องดื่ม น้ำแดงนะครับขนมนมเนยโอ้ ครับคุณผู้ชมนะครับป้าจันนะครับผู้มีเซนส์นะครับคุณผู้ชมนะครับท่านก็ให้แล้วนะครับตัวเลขเมื่อสักครู่นี้เนาะเมื่อตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ ครับผู้ชมนะครับก่อนจบก็สรุปตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับเลขป้าจันนะครับเลขป้าจันนะท่านสรุปมาให้หลายตัวดีเด้อนะครับคุณผู้ชม นะครับ เลขป้าจันนะครับนะตัวเลขเด็ดๆเนี่ยนะครับเมื่อเลขศาลเจ้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับออกแล้วสองแปดนะได้ ถูกกันทั้งบ้านเลยนะครับได้แล้วนะครับสองแปดยังเหลือ เก้าสองนะครับยังไม่ออกดูงวดนี้นะครับจะออกหรือเปล่าเก้าสองเลขศาลเจ้าที่บ้านป้าจันนะครับนะครับส่งที่บ้านป้าจันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับได้มาตามตัวเลขให้นะครับแล้วก็เลขที่เห็นในต้นพอกนะครับก็ ห้าสองห้านะครับห้าสองห้าแล้วก็